ที่ทำเลทองทำอะไรก็กำไร
ซื้อเลยไหมครับนาย
เขาขายไหม สามสิบห้าล้าน
ขายครับ
ขายใช่ไหม
ขาย
เท่าไหร่
กินก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาอะไรดีคั่วกลิ้งมะอร่อย
เอาไข่พะโล้ครับป้า
ได้อ่ะเปิดเทอมแล้วเหรอ
เปิดแล้วครับ
ไปไปนั่งก่อน
อ่ะเอาไข่พะโล้ด้วย
ได้
ไม่ได้สั่ง
ฟรีถ้าไม่พอก็ไปตักเพิ่ม น้ำซุปก็มีนะ
เอาก่อนเลยพี่
นี่ วันนี้มีน้ำใบเตยต้มสดนะ ไอ้ขาวรอแป๊บ
สรุปเท่าไหร่
สามสิบห้าบาท
ตึกเนี่ยนะ
ข้าว
อ้าวไม่ขายตึกเหรอ
ปึกไม่ขาย
อ้าวเหรอ แล้วขายถูกอย่างเงี้ยได้อะไรอ่ะ
นู่นนักศึกษา จะได้มีเงินไปจ่ายค่าเทอม พนักงานออฟฟิศ ก็พอจะมีเงินเก็บบ้างตอนสิ้นเดือน พวกมอเตอร์ไซค์จะได้มีค่าน้ำมันไปวิ่งรถ ลุงนั่น กินตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆจนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเช่ารถเขาขับแล้ว นู่น มีเหลือเท่าไหร่ก็ให้ลูกหมด และไอ้ขาวจะได้มีข้าวกินทุกวัน สามสิบห้าบาท
สรุปซื้อไหมครับนาย
ซื้อ ซื้อข้าวกล่องมาฝาก
ขอบคุณครับ